ชาวจีนตัดสินใจซื้อ iPhone 14 Pro ถึง 85% ขณะที่ iPhone 14 Plus ถูกจับจองน้อยกว่า 5% ภาพถ่าย 48 ล้านพิกเซล Pro RAW ของ iPhone 14 Pro ใช้พื้นที่มากกว่า 80 เมกะไบต์ต่อ 1 ภาพ iPhone 15 จะแตกต่างจากรุ่น Pro มากขึ้น และ iPhone 15 Pro Max อาจถูกเรียกว่า iPhone 15 Pro Ultra ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ชาวจีนตัดสินใจซื้อ iPhone 14 Pro ถึง 85% ขณะที่ iPhone 14 Plus ถูกจับจองน้อยกว่า 5% มิงชีกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security สำรวจการสั่งซื้อล่วงหน้ารูปแบบออฟไลน์ของ iPhone 14 Series ในจีน พบว่า iPhone 14 Pro เป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่ารุ่นมาตรฐาน นักวิเคราะห์พบว่าการสั่งซื้อล่วงหน้าในช่วงแรกของ iPhone 14 Series ชาวจีนให้ตัดสินใจซื้อ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max สูงถึง 85% ขณะที่ iPhone 14 Plus คิดเป็นสัดส่วนน้อยกว่า 5% จากคำสั่งซื้อทั้งหมด ซึ่งดูเหมือนว่า iPhone 14 Plus จะได้รับความสนใจน้อยไม่ต่างจากรุ่นมินิที่ถูกยกเลิกไป มิงถือกัวกล่าวว่าคำสั่งซื้อ iPhone 14 Pro ในปีนี้สูงกว่าปีที่แล้ว สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การแบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Apple ชาวจีนตัดสินใจซื้อ iPhone 14 Pro ถึง 85% ขณะที่ iPhone 14 Plus ถูกจับจองน้อยกว่า 5% ภาพถ่าย 48 ล้านพิกเซล Pro RAW ของ iPhone 14 Pro ใช้พื้นที่มากกว่า 80 เมกะไบต์ต่อ 1 ภาพ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ได้รับการปรับปรุงกล้องหลักให้มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และสามารถถ่ายภาพรูปแบบ Pro RAW ในความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซลด้วยเช่นกัน ซึ่งทำให้ภาพถ่ายมีขนาดไฟล์ใหญ่กว่า 80 เมกะไบต์ ซาร่า ไดเอชีมีโอกาสเดินทางไปสัมผัส iPhone รุ่นใหม่อย่างใกล้ชิดในกิจกรรม Far Out ที่ Steve Jobs Theater และได้แชร์วิดีโอพรีวิวลง YouTube ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากล้องหลักของ iPhone 14 Pro ใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลถึง 80.4 เมกะไบต์ในรูปแบบ Pro RAW ดังนั้นผู้ใช้งานที่ต้องการถ่ายภาพอย่างจริงจัง หรือช่างภาพมืออาชีพคงไม่เหมาะกับรุ่นเริ่มต้นที่มีความจุ 128 กิกะไบต์ iPhone 15 จะแตกต่างจากรุ่น Pro มากขึ้น และ iPhone 15 Pro Max อาจถูกเรียกว่า iPhone 15 Pro Ultra หลังจากที่ Apple เปิดตัว iPhone 14 Series อย่างเป็นทางการ มิงฉือกัว นักวิเคราะห์ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ก็ได้ออกมาพูดถึง iPhone ในปีหน้าแล้ว นอกจากนี้ มาร์ค กอร์แมน นักข่าวคนดังจาก Bloomberg ก็ออกมาสนับสนุนรายงานของมิงฉือกัวด้วย มิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security เชื่อว่า Apple จะสร้างความแตกต่างมากขึ้นระหว่าง iPhone 15 กับ iPhone 15 Pro เพื่อให้ผู้บริโภคมีเหตุผลมากขึ้นในการเลือกใช้สมาร์ทโฟนระดับสูงกว่า ส่งผลให้รุ่น Pro มีการจัดส่งเพิ่มขึ้น และทำให้ราคาขายเฉลี่ยของ iPhone 15 Series เพิ่มสูงขึ้น นักวิเคราะห์ยังคาดว่า iPhone 15 Pro กับ iPhone 15 Pro Max ก็จะมีความแตกต่างกันด้วย นอกเหนือจากขนาดหน้าจอ เพื่อสร้างยอดขายหรือผลกำไรมากขึ้น มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้แชร์รายงานของมิงชีกัว และโพสต์ข้อความสั้นๆว่า Ultra กำลังจะมา ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าความแตกต่างระหว่างรุ่น Pro ในปีหน้า หมายถึง iPhone 15 Pro Max จะมีฟีเจอร์ที่เหนือกว่า iPhone 15 Pro และมีแนวโน้มจะถูกเรียกว่า iPhone 15 Pro Ultra ทั้งนี้ Apple นำชื่อ Ultra มาใช้กับ Apple Watch ระดับ High-End ที่เปิดตัวพร้อมกับ Apple Watch Series 8 นอกจากนี้ยังนำชื่อ Pro Max และ Ultra มาใช้เรียกชิป M Series ของ Mac ด้วย อีลอน มัสก์เผย มีการเจรจากับ Apple เกี่ยวกับการเชื่อมต่อดาวเทียม Starlink iPhone 14 ทั้ง 4 รุ่นมาพร้อมฟีเจอร์ SOS ฉุกเฉินผ่านดาวเทียม ทำให้ iPhone รุ่นใหม่ของ Apple รองรับการรับส่งข้อความผ่านบริการฉุกเฉิน เมื่ออยู่นอกพื้นที่ให้บริการเครือข่ายมือถือหรือ Wi-Fi โดยเชื่อมต่อกับดาวเทียมของ Global Star อย่างไรก็ตามอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้ง SpaceX ได้เปิดเผยผ่านทางทวิตเตอร์โดยอ้างว่าเคยมีการเจรจากับ Apple เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Starlink หนึ่งในธุรกิจของ SpaceX ให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม อีลอน มัสก์ชมทีม iPhone ที่ฉลาดมาก และกล่าวต่อไปว่าการเชื่อมต่อสัญญาณดาวเทียมไปยังมือถือ จะทำได้ดีที่สุดถ้าซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ของมือถือถูกปรับให้เข้ากับสัญญาณของดาวเทียม ขณะที่ Starlink ใช้วิธีจำลองเสาอากาศมือถือ ทั้งนี้ Apple ยังได้ออกมาเปิดเผยว่าเคยมีการเจรจากับ SpaceX หรือ Starlink จึงไม่มีความชัดเจนว่าทั้งสองบริษัทตกลงเป็นพาร์ทเนอร์กันหรือไม่ แต่ทาง SpaceX ได้ประกาศจับมือกับ T-Mobile ไปแล้วก่อนหน้านี้ เพื่อนำการสื่อสารผ่านดาวเทียมมาเชื่อมต่อกับคลื่นความถี่ 5G ของ T-Mobile โดยจะเริ่มทดสอบระบบในช่วงปลายปี 2023 ที่มา MacRumors ชิป A16 ใน iPhone 14 Pro เร็วขึ้น 17% เมื่อเทียบกับ A15 ใน iPhone 13 Pro ผลการทดสอบจากแอปพลิเคชัน Geekbench ชี้ให้เห็นว่า iPhone 14 Pro ที่ใช้ชิป A16 Bionic เร็วขึ้น 17%เมื่อเทียบกับ A15 Bionic ใน iPhone 13 Pro ผลทดสอบแบบ Single Core ของ iPhone 14 Pro ที่ใช้ชิป A16 ทำได้ 1,887 คะแนน เพิ่มขึ้น 10.5%เมื่อเทียบกับชิป A15 Bionic ใน iPhone 13 Pro ที่ทำได้ 1,707 คะแนน ส่วนการทดสอบแบบ Multi-Core ของ iPhone 14 Pro ได้รับ 5,455 เพิ่มขึ้น 17.1%เมื่อเทียบกับชิป A15 Bionic ใน iPhone 13 Pro ที่ได้คะแนน 4,659 คะแนน ถึงแม้ชิป A16 Bionic จะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าชิปรุ่นก่อน แต่ยังไม่ประทับใจนัก ในแง่ของประสิทธิภาพ เมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยีการผลิต โดยชิป A16 ถูกสร้างขึ้นบนกระบวนการผลิตระดับ 4 นาโนเมตร ขณะที่ชิป A15 Bionic ใช้กระบวนการ 5 นาโนเมตร ทั้งนี้ชิป A16 Bionic ถูกนำไปใช้กับ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เท่านั้น ขณะที่ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus ยังคงใช้ชิป A15 ของ iPhone 13 Pro ที่มา MacRumors iOS 6 สามารถตรวจพบ AirPods Pro ของปลอม หากนำมาจับคู่กับ iPhone หรือ iPad iOS เวอร์ชันปัจจุบัน สามารถแจ้งเตือนผู้ใช้งานเมื่อตรวจพบชิ้นส่วน iPhone หรือ iPad ที่ไม่ใช่ของแท้ แต่ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุด iOS 6 จะสามารถเตือน AirPods ของปลอมได้เมื่อนำมาจับคู่กับ iPhone AirPods Pro ของปลอม มีการลอกเลียนแบบของแท้ที่แนบเนียนอย่างมาก ไม่เพียงแต่ดีไซน์เท่านั้น แต่ยังสามารถปลอมแปลงการทำงานอย่างที่เหมือนกับของแท้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีจับคู่อัตโนมัติ หรือตัวบ่งชี้สถานะแบตเตอรี่ ทำให้ยากสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปที่จะดูออกว่า AirPods ของปลอมมีลักษณะอย่างไร แต่ด้วย iOS 6 รวมถึง iPadOS 6 จะช่วยให้เจ้าของ iPhone และ iPad ได้รับการแจ้งเตือน เมื่อมีการจับคู่กับ AirPods ของปลอม โดยมีข้อความแจ้งเตือนว่า หูฟังเหล่านี้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็น AirPods ของแท้ และอาจทำงานไม่เป็นไปตามคาดไว้ จากนั้นจะมีปุ่ม Learn More เพื่อนำทางผู้ใช้งานไปยังฝ่ายสนับสนุนบนเว็บไซต์ของ Apple พร้อมรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการระบุ AirPods ของแท้ และยังมีตัวเลือก Don't Connect ถ้าต้องการจับคู่กับ AirPods ของปลอม ทั้งนี้ Apple ยังไม่ได้เพิ่มเติมฟีเจอร์ในการปิดกั้นการเชื่อมต่อกับ AirPods ของปลอม ที่มา WCCF Tech และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ